สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blaze of Honor Review วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ 2026 Aston Martin DB11 รถสปอร์ตลักชัวรี่รุ่นใหม่ล่าสุดที่โดดเด่นทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Aston Martin DB11 2026 เป็นรุ่นที่ผสมผสานความหรูหราและพลังอันน่าตื่นเต้นในทุกมิติ ทั้งด้านการออกแบบภายนอกการตกแต่งภายในสมรรถนะเครื่องยนต์และฟีเจอร์สุดล้ำในยุคปัจจุบัน เริ่มจากด้านการขับเคลื่อน Aston Martin DB11 2026 ใช้เครื่องยนต์ V8 หรือ V12 ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันที่เลือกมีกำลังแรงม้าสูงมากสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างรวดเร็ว ภายในมีระบบเกียร์อัตโนมัติและโหมดการขับขี่หลายแบบเพื่อปรับสมรรถนะให้เหมาะสมกับสภาพถนนและความต้องการของผู้ขับขี่ การขับขี่ให้ความรู้สึกทั้งความคล่องตัวและเสถียรภาพสูง พร้อมทั้งมีระบบควบคุมการทรงตัวและระบบเบรกสมรรถนะสูงเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกเส้นทาง ภายนอกของ DB11 2026 โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เรียบหรูและลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าที่มีเอกลักษณ์และเส้นโค้งด้านข้างที่เพิ่มความดุดันและความพรีเมียมของตัวรถ สีเงินเมทัลลิกทำให้รถสะท้อนแสงสวยงามในโชว์รูมหรือตอนขับขี่กลางวันและกลางคืน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และกระจกมองข้างดีไซน์บางเฉียบเสริมให้รถดูปราดเปรียวและโฉบเฉี่ยว ภายในห้องโดยสาร Aston Martin DB11 2026 ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังพรีเมียมตกแต่งด้วยตะเข็บคู่ คอนโซลหน้าตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียม หน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลสำคัญทั้งหมด ระบบอินโฟเทนเมนต์และระบบเสียงลำโพงคุณภาพสูงทำให้การเดินทางทั้งสั้นและยาวเต็มไปด้วยความบันเทิงและความสะดวกสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและคันเกียร์ดีไซน์หรูช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้านฟีเจอร์ Aston Martin DB11 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับและระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่ปรับได้หลายแบบให้เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและการขับทางไกล การผสมผสานระหว่างสมรรถนะสูงและเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้ DB11 เป็นหนึ่งในรถสปอร์ตลักชัวรี่ที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ สำหรับประสบการณ์การขับขี่จริง ผู้ขับขี่จะรู้สึกได้ถึงความสมดุลระหว่างความแรงและความนุ่มนวลของช่วงล่าง การบังคับควบคุมรถเป็นไปอย่างแม่นยำและมั่นใจ การตอบสนองของเครื่องยนต์ให้ความรู้สึกสนุกและตื่นเต้นในทุกการออกตัวและทุกการเข้าโค้ง การใช้วัสดุคุณภาพสูงและการออกแบบห้องโดยสารให้ความเงียบสงบทำให้การขับขี่ทั้งวันไม่เมื่อยล้าและเต็มไปด้วยความหรูหรา แม้ว่าราคาเปิดตัวจะอยู่ในระดับสูง แต่สิ่งที่ผู้ซื้อจะได้รับคือสมรรถนะล้ำสมัย การออกแบบที่เหนือชั้นฟีเจอร์ทันสมัย และความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Aston Martin ที่ไม่เหมือนใคร DB11 2026 เป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถสปอร์ตหรู และต้องการสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่ทั้งหรูหราและเร้าใจ สรุปแล้ว Aston Martin DB11 2026 คือรถสปอร์ตลักชัวรี่ที่ผสมผสานสมรรถนะสูง ดีไซน์ล้ำยุคและเทคโนโลยีที่ครบครันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่โดดเด่นทั้งรูปลักษณ์และการขับขี่ หากคุณชื่นชอบรีวิวรถลักชัวรี่รถสปอร์ตหรือเทคโนโลยีรถ